แพรพรรณหม้อห้อมแพร่ ผ้าหม้อห้อมอยู่คู่เมืองแพร่มานานนับร้อยร้อยปี ชาวไทยเริ่มรู้จักผ้าหม้อห้อมของจังหวัดแพร่ในช่วงไม่ถึงร้อยปีที่ผ่านมา เนื่องจากชาวไทยพวนบ้านทุ่งโหงที่อพยพเข้ามาอยู่ที่แพร่ ที่มีความสามารถทางการผลิต การย้อม และการตัดเย็บ รวมถึงยังค้าขายเก่ง จึงสร้างชื่อเสียงให้กับผ้าหม้อห้อมแพร่เป็นที่รู้จัก ช่วงนี้เองเมื่อตลาดกว้างขวางขึ้น มีการแข่งขันด้านราคาและการผลิต ทำให้วิธีการผลิตหม้อห้อมแบบดั้งเดิมเริ่มหายไป เริ่มเปลี่ยนจากสีย้อมธรรมชาติมาเป็นครามเกล็ด และการย้อมทับด้วยสีเคมี รวมถึงการตัดเย็บก็มีการพัฒนารูปแบบจากเสื้อกุยเฮง เตียวสะดอ หรือกางเกงขาก๊วย กลายมาเป็นเสื้อเชิ้ตสองกระเป๋า สี่กระเป๋า และมีการตกแต่งผ้าลายบาติก รวมถึงปั๊มเทียนเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย จนถึงราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระแสนิยมผ้าย้อมสีธรรมชาติเพิ่มขึ้น จึงมีกระบวนการนำห้อมจากธรรมชาติกลับมาใช้ย้อมผ้าอีกครั้ง โดยเริ่มมีการส่งเสริมให้ปลูกต้นห้อมในหมู่บ้านโซนตะวันออกของจังหวัด และด้วยกระแสการตื่นตัว ทำให้เกิดดีไซน์และรูปแบบการตัดเย็บขึ้นอีกมากมาย ตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายขึ้น จนมาในปัจจุบันก็จะมีทั้งผ้าหม้อห้อมสังเคราะห์ หม้อห้อมธรรมชาติ และหม้อห้อมที่นำสองแบบมาผสมผสานกัน ซึ่งทำให้เกิดความหลากหลาย เลือกได้ตามรสนิยมของผู้สวมใส่ มีการพัฒนารูปแบบดีไซน์ ส่งไปขายถึงต่างประเทศ จนกลายเป็นแพรพรรณหม้อห้อมแพร่ ที่สร้างรายได้มาอย่างยาวนาน